ที่สุรินทร์ค่ะ อยู่ตรงไหนรู้ไหมหน้าตลาดสดพี่เอ
โอ้โห ครับ
อำเภอสนมสุรินทร์ดูซิบอกเขาไปเขาไม่ให้ชัญญากินฟรีแล้วเพราะเขารู้ว่าไม่ใช่ท้อง
อืม จะไม่ได้ท้องจริงจะท้องลม
ท้องลมนะคะ
จะท้องลม
อ่ะราคาย่อมเยาจริงๆจริงๆค่ะเริ่มต้นถุงละเจ็ดบาทค่ะถึงแม้ว่าวัตถุดิบจะปรับราคาสูงขึ้นแต่ร้านขายราคาเดิมนะคะ
อืม
คุณอรัญญาภูเดชเจ้าของร้านเล่าให้ฟังเคยท้องมาก่อนก็เลยเข้าใจหัวอกคนท้องบางคนนี่แพ้ท้องหนักมากนะพี่เอ
อืม
กินอะไรไม่ได้เลยก็เลยอยากให้คนท้องนี่ได้กินฟรีเพราะว่าให้หนึ่งได้ถึงสองอ่าลูกในท้องก็ได้ประโยชน์ไปด้วยนะคะซึ่งทำแบบนี้ตั้งแต่เปิดร้านมากว่าสิบปีแล้วค่ะถือว่าเป็นการแบ่งปันน้ำใจทำความดีเพื่อสังคมนอกจากน้ำเต้าหู้แล้วมีขายเต้าหวยด้วยนะ
ครับ
เต้าหู้และเต้าหวยอืมแต่เต้าหวยไม่ให้กินฟรีนะต่อให้ท้องไปก็ไม่ให้กินฟรี
เต้าหวย
อันนี้ชัญญาพูดเอง
ครับ
<laughs> เขาให้กินฟรีน้ำเต้าหู้นะคะแล้วก็มีนี่อีกอีกอันหนึ่ง
เออ แหมถ้าเกิดว่าเป็นคุณแม่เขาบอกว่าเขาเขาอยากกินเต้าหวยอ่ะเขาก็ต้องให้แหละ
ฮะ อุ้ยเขาก็ต้องจ่ายตังค์ไงเธอ <laughs> และถ้าอยากกินเนี้ยขนมปังสังขยาเห็นเขาบอกขายดีมากในเอเชียอุ้ยเสื้อเธอเหมือนสังขยาเลยวันเนี้ยกินเธอได้
อ่ะ ใบเตย
ใบเตยเหรอ
สังขยาใบเตย
อืมหน้าตาดีนะเนี่ยเดี๋ยวโดนกินโดนกินแน่เลยอุ้ยไม่ได้พี่หนูนาอยู่ข้างนอก
ครับขอบคุณครับขอบคุณ อืมมา
อืม ขายดีขายดีทุกวันเลยใครอยู่สุรินทร์ไปอุดหนุนนะ
แต่ที่อยากขอกำลังใจและร่วมกันส่งให้กับผู้หญิงคนนี้ครับเป็นสาวมือเดียวแต่ใจสู้แกปืลูกผักขายครับไม่ยอมไม่ย่อท้อต่อชีวิต
อ ม เก่งมาก ค่ะ
อย่างไรฉันก็ต้องสู้เพราะยังมีลมหายใจอยู่นะครับพาไปให้กำลังใจสาวมือเดียวคนนี้ครับใจสู้ปลูกผักขายครับคุณแม่คุณพ่อ
ค่ะ เก่งมากอู้ โอ้โห
เขาจะบอกว่าอย่างนี้นะเขาพิการแต่กายนะแต่หัวใจของเขานี่เกินร้อยจริงๆ
ค่ะ เก่งมากถ้าเป็นชัญญาถือตะกร้าขยะเอาไว้ที่ไหล่ยังหลุดเลยอะ
นี่ไง
ฮะ
เธอดู
เนี่ย
เธอดูของเขาดูเขาให้เต็มตา
ดูดิแล้วแบบฮึกเหิมเลยอะใจสู้หรือเปล่าไหวไหมอย่างงี้เออ
ต้องเป็นแบบนี้นะนี่คือคุณช่อพกานาจำปี <coughs> วัยสามสิบสี่ปีสาวมือเดียวเขาเร่งเก็บมะเขือเปราะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ปลูกเอาไว้เตรียมส่งขายให้กับลูกค้า
อืม
คุณช่อพกาเนี่ยบอกว่าอย่างนี้แขนขวาเนี่ยขาดตั้งแต่กำเนิด
อืม
แม้ว่าร่างกายไม่สมบูรณ์แต่ไม่เคยรู้สึกว่าด้อยกว่าคนอื่น
โอ้โห
ที่สำคัญกำลังใจดีได้สามีคู่ใจสู้เคียงข้างไม่ห่างกายกันนะครับก่อนหน้านี้ตนเองกับสามีเนี่ยนะครับมีธุรกิจของตัวเองด้วยนะแต่เจอเศรษฐกิจพ่นพิษนั่นก็คืออีช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับก็เลยยังไงต้องกลับมาทำการเกษตรเลี้ยงพ่อแม่ที่แก่ชรา
ค่ะ
นั่นได้บุญไปอีกเห็นไหมมาสู้อยู่กับพ่อกับแม่บนที่นาสิบไร่ในพื้นที่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เนาะอืม ค่ะ
แบ่งพื้นที่ครึ่งหนึ่งเนี่ยทำนาปีส่วนอีกครึ่งหนึ่งปลูกผักสวนครัวส่งขายลูกค้าตลาดเช้าอำเภอสตึกจังหวัดเอ่อนี่แหละที่ในสุรินทร์นี่เองนะครับ
ค่ะ
บอกเลยว่าเขาทำนาก็ทำไปแต่ว่าตอนนี้นะครับมาปลูกผักสวนครัวเพื่อให้มีรายได้เข้ามาแต่ละวันแต่ละวันงานที่ทำแล้วสร้างรายได้และความสบายใจนะครับเนี่ยที่เขาทำอยู่เพราะว่ามีคุณสามีอยู่เคียงข้างด้วยนะครับไปฟังเสียงเขากันครับ
ค่ะ อืม
ไม่ไม่เคยน้อยใจตัวเองเพราะว่าทำทุกอย่างได้ ทำทำได้แบบ ไม่ ยังไงล่ะเรา ไม่รู้สึกไม่รู้สึก ด้อยกว่าคนอื่นอะตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเลย ก็ภูมิใจในตัวเองสบายใจทำแล้วสบายใจค่ะไม่ต้องสู้กับใครไม่ต้องไม่ต้องเถียงกับใคร
<laughs> ไม่ต้องไปเถียงกับใครด้วย
ค่ะทำอย่างเดียวเลย
ใช่ทำแล้วมันมีความสุขนะครับทำอยู่กับบ้านด้วยได้มีโอกาสดูแลคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับหลังจากนี้เห็นบอกว่านะจะตั้งใจเพิ่มช่องทางการขายออนไลน์ด้วยนะ
ค่ะ ค่ะ
ส่งขายมันไปเลยทั่วประเทศครับนี่นะครับพร้อมส่งกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อแท้นะครับเปลี่ยนความท้อให้เป็นพลังลุกขึ้นมาสู้ชีวิตอย่างภาคภูมิใจไปด้วยกันนะครับนี่เหมือนกับคุณช่อปากานะ
ค่ะอืม